จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกประเภททีมอย่าง Thomas and Uber Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผลปรากฏว่าทีมจีนมหาอำนาจของ badminton โลก ได้แชมป์ทั้งประเภททีมชายอย่างโทมัสคัพและทีมหญิงอย่าง Uber Cup สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ และส่วนอินโดนีเซียก็ได้รองแชมป์ทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง ก็สุดยอดเช่นเดียวกัน มาดูชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงหรือ Uber Cup จีนในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ไม่เสียคะแนนให้กับประเทศไหนเลย คือชนะมาโดยตลอด และก็ไม่มีการเสียคะแนนคือเล่น ห้า คู่เล่น สาม คู่ จีนกวาดเรียบไม่แบ่งคะแนนให้ประเทศไหนเลย ตั้งแต่รอบ group stage ก็ชนะ ห้าศูนย์ ถึง สาม นัด รอบ quarter final หรือรอบ แปด ทีมสุดท้าย เจอกับทีมเดนมาร์กก็ชนะ สามต่อศูนย์ เกม เรียกว่าสุดยอดจริงๆ พอมารอบ semi-final นะครับ เจอกับประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่าเป็นทีมเบอร์ต้นๆของโลกที่ค่อนข้างเล่นได้ชัวร์ ก็ชนะ สามต่อศูนย์ เช่นเดียวกัน และในวันนี้วันสุดท้ายในการแข่งขันรอบชิงเจอกับอินโดนีเซีย ก็ชนะ สามต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ไม่แบ่งคะแนน ไม่แบ่งชัยชนะให้ทีมไหนเลย ต้องยอมเขาจริงๆในเวลานี้สำหรับประเทศจีน ไปดูฝั่งทีมหญิงประเทศอินโดนีเซียที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ที่ได้เข้าชิง ปกติ big name ในยุคนี้ของประเภททีมหญิงก็จะมีจีน มีเกาหลี มีญี่ปุ่น แล้วก็มีไทย ซึ่งอินโดนีเซียเองประเภททีมหญิง ได้เข้ารอบ semi-final ล่าสุดคือตั้งแต่ปี สองพันสิบ หรือ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ก็ครบรอบพอดีที่อินโดนีเซียสามารถกลับเข้าสู่ semi-final ได้ จริงๆ อินโดนีเซียในรอบ group stage หรือแบ่งกลุ่ม อินโดนีเซียมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับ เพราะว่าแพ้ให้กับญี่ปุ่น สามต่อสอง คะแนน ถือว่าเป็นความโชคร้ายของประเทศไทยนะครับ ที่จับฉลากเจออินโดนีเซียในรอบ quarter final หรือว่า แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งรอบ quarter final ทีมที่เป็นอันดับสองของแต่ละกลุ่มก็จะมีเดนมาร์ก มีไทเป มีอินโดนีเซีย แล้วก็อินเดีย แต่ไทยดันจับเจอกับอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นดวงส่วนหนึ่ง แล้วก็ฝีมือเขาก็ดีด้วย ในรอบ semi-final อินดิอินโดนีเซียเจอกับเกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อ สอง พันยี่สิบสอง หรือครั้งที่แล้ว จริงๆแล้วประเทศเกาหลีก็ถือว่าชื่อชั้นแล้วก็มีความ big name มากกว่าประเทศอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่าเกาหลีเองมีหญิงเดี่ยวที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก นั่นคืออันเซยองสาวน้อยมหัศจรรย์วัย ยี่สิบสอง ปี ก็ชื่อนี้ก็การันตีว่าแกร่งมากจริงๆ และยังมีประเภทหญิงคู่นะครับ โซฮีกับเบคนานะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับสองของโลก และมีประเภทหญิงคู่อีกคู่หนึ่งที่เป็นมือหก หกของโลก แต่ด้วยความไม่พร้อมของสภาพนักกีฬาของเกาหลีอย่างอันซยองมาแข่งรายการนี้ ได้แข่งแค่รอบแบ่งกลุ่ม หลังจากนั้นก็มีอาการบาดเจ็บ น่าจะเจ็บที่เข่า จนไม่สามารถลงแข่งขันได้ จริงหญิงเดี่ยวของเกาหลีก็ยังมีคิมกาอึนเป็นมืออันดับ สิบสาม ของโลก แต่บาดเจ็บไม่ได้มาแข่งรายการนี้ จริงๆเกาหลีก็จะทำได้ตามเป้า คือชนะอินโดในประเภทหญิงคู่ทั้งสองประเภท แต่หญิงเดี่ยวก็ต้องยอมรับว่าอินโดแกร่งจริงๆ ในเมื่อไม่มีอันซยอง อินโดก็ได้ชัยชนะ สาม แต้มมาจากหญิงเดี่ยวทั้งหมด ก็คือตุนจุง วารุโย และคูมัง จริงๆแล้วอินโดเองก็แกร่งใน ranking ของหญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่คือหญิงเดี่ยวมีคนเดียวที่เป็นมือต้นๆ นั่นก็คือตุนจุงเป็นมืออันดับเก้าของโลก ส่วนหญิงคู่ราฮายูคู่นี้ก็เคยได้โอลิมปิก แต่ว่าตอนนี้เป็นมือเก้าของโลก ก็ดีพอที่ทำให้อินโดนีเซียทีมหญิงเข้ามาสู่รอบชิงแชมป์รายการนี้ ว่า Key Success ของอินโดนีเซียคือหญิงเดี่ยวมือสองและมือสามที่พาอินโดมาถึงจุดนี้ได้ ทำให้เขามีดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าชูนแสงสุดๆ ณ เวลานี้จากรายการนี้เลยเรียกว่าแจ้งเกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนนี้เลยครับ จำชื่อเขาไว้ให้ดี เอสเธอร์ วาดูโย สาวน้อยวัย สิบเก้า ปี ที่ถือเป็น key สำคัญที่พาอินโดเข้ามาจุดนี้ได้ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือ quarter final สาวคนนี้แหละที่เป็นคนเอาชนะเมสุภัทธิดาเกิดทองหรือว่าเมซ้ายของไทย ทำให้อินโดนีเซียชนะเรา สามต่อศูนย์ คะแนน และในรอบ semi-final หรือว่า สี่ ทีม คนนี้ก็เป็นหนึ่งแต้มที่เอาชนะเกาหลีได้ ทำให้อินโดได้เปรียบมากๆ แล้วก็อินโดก็สามารถเก็บ สาม แต้มจากประเภทหญิงเดี่ยวเอาชนะเกาหลีเข้าสู่รอบชิง สาวน้อยคนนี้จริงๆ อายุเพียง สิบเก้า ปี เป็นมือวางอันดับ สามสิบแปด แต่ต่อไปเธอน่าจะมาโลดแล่นในมืออาชีพ แล้วก็เป็นตัวท็อปแน่นอน แต่ในรอบชิงก็ตาม คนนี้เป็นมือ สามสิบแปด ของโลก เจอกับเหอปิงเจียว ซึ่งเป็นมือหกของโลก ไปแข่งโอลิมปิกมาละ แต่ปรากฏว่าเล่นกัน สาม เกมสูสีกันมาก แล้วปิดท้ายเกมที่ สาม ด้วยเหอปิงเจียวชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เรียกได้ว่าสูสีมากๆ ถ้าเทียบในมือวางอันดับโลก เหอปิงเจียวค่อนข้างสูงกว่ามาก แต่งงมากว่าคนนี้คือจิตใจสู้มาก เล่นสูสีกับมือท็อปขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คนหนึ่งที่โดดเด่นก็คือโคมังเดวี่ คนนี้ก็เป็นคนที่เอาชนะเกาหลีมาได้เป็นแต้มที่ สาม ให้กับอินโดนีเซีย คนนี้น่าจับตาดูเหมือนกัน วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผลงานที่น่าตื่นเต้นของเขาคือในรายการสเปนมาดริดมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่เล่นกับเมรัชนกได้อย่างสูสี คนนี้ก็อันตรายมากประเภทหญิงเดี่ยวของอินโดกำลังมาจริงๆ โปรดระวัง ประเภททีมชายของจีนนะครับ ก็เป็นแชมป์แต่ก็มีการเสียคะแนนอย่างในรอบชิง ก็ลิชิเฟิง มือวางอันดับ ห้า ของโลกก็แพ้ให้กับโจโจ้ซังหรือโจนาธานคริสตี้มือวางอันดับ สาม ของโลกปัจจุบัน และก่อนหน้านั้นในรอบ semi-final เจอกันกับกับมาเลก็ชายคู่ก็แพ้ให้กับมาเลเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าประเภททีมชายก็ยังไม่มีความแน่นอนเสมอในการแข่งขัน มีการออกหัวออกก้อยได้ตลอดเวลา ก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะประเภททีมชาย ยอมรับว่าจีนคือมหาอำนาจของ badminton โลกอย่างแน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับอีกเช่นกันว่าอินโดนีเซียก็เป็นมหาอำนาจของโลกเช่นเดียวกัน ว่าเราเวลาเราติดตามข่าวของ badminton ในสื่อต่างๆในโลกก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่นะครับมาจากประเทศอินโดนีเซียอาจจะด้วยจีนมีข้อจำกัดในเรื่องการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็จีนก็ไม่ใช้ภาษาอังกฤษจะมีอินโดที่คลั่งไคล้ badminton แล้วก็มีสื่อต่างๆ มีการอัปเดตข้อมูล ranking เร็วกว่า บี ดับเบิลยู เอฟ ซะอีก ประเภททีมชายอินโดก็ต้องยอมรับว่าเขาแกร่งจริงๆ เพราะว่าเขาเองก็มีชายเดี่ยวอย่างโจโจ้ซังกับกินติ้งที่อยู่ในมือ หนึ่งถึงแปด ของโลก เรียกได้ว่าไม่ถือว่าฟลุกเข้ามาจุดนี้ได้ถือว่าเก่งจริง Thomas and Uber ครับ เราก็มานั่งดูว่าเพื่อนๆคิดว่าใครจะได้แชมป์ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่ในโอลิมปิกเกม ที่จะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ แน่นอนว่าเป็นมหกรรมที่ทุกคนรอคอยเพราะว่า สี่ ปีจัดครั้ง โอลิมปิกเกมที่จัดในเดือนกรกฎาคมก็จะมีรายการที่จะแข่งขันในวันที่ สิบสี่ นี้คือ Toyota Thailand Open สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีนักกีฬาระดับโลกมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ไปเชียร์นักกีฬาไทย ให้สร้างกระแส fever ขับเคลื่อนวงการ badminton ให้นักกีฬามีกำลังใจที่จะสู้ในเวทีระดับโลกต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Thomas and Uber Cup สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดที่ประเทศเดนมาร์ก อยากให้ไทยขึ้นโพเดียมทั้งประเภทชายและหญิงสู้ๆนะครับ ทีมไทยเป็นกำลังใจให้เสมอ